สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้พาย่างเข้าสวนอีกแล้วจ้า สิเข้ามาเบิ่งว่า เห็ด เห็ดยังมีอีกบ่เด้อจ้ะทุกคนเด้อ แต่ว่าฝนตกปรอยๆอยู่เด้อจ้ะ สิเบิ่งได้คราวหนึ่งเด้อจ้ะทุกคนเด้อ สิพาเบิ่งได้คราวหนึ่ง แล้วก็สิไปเก็บ มันมีอยู่ แต่ว่าบ่หลายดอกจ้ะ เบิ่งไว้แล้วว่างหั้น มาเบิ่งนำกันเด้อจ้ะทุกคน ก็ยังมีอยู่ แต่ว่าก็บ่หลาย เก็บไปไว้เฮ็ดเชื้อมันเนาะจ้ะทุกคนเนาะ ฝนก็ตก เดี๋ยวมันสิช้ำ ก็เลยมาเก็บซะก่อน อยู่ในโพนเด้อจ้ะ แต่ดอกบ่ใหญ่ปานใดดอก ดอกปลายๆมันเนาะ อยู่ในโพน เก็บไปไว้ใส่แกงหน่อไม้ เพราะว่ามื้อวานนี้ก็ไปเบิ่งหน่อไม้ก็ได้หน่อไม้มาอยู่ แต่ว่าป้าบ่ทันได้เฮ็ดดอก เห็ดก็แกงไปแล้วแซ่บแซ่บ มีของอยู่ของกินอยู่ในสวนเจ้าของก็บ่ต้องไปหาเนาะทุกคนเนาะ เนี่ยดอก เก็บไปจักคราวฝนรินเด้อจ้ะฝนริน เบิ่งฝนรินตกยีๆอยู่ แต่ว่าบ่เก็บก็บ่ได้ย้านมันย้านมันเปื่อย มื้อนี้บ่ลงน้ำดอกมื้อนี้ สิเก็บนำโคกนี่ล่ะ ลุงเพิ่นบ่ได้มานำเพิ่นคาเฮ็ดเวียกเพิ่นอยู่ ก็เลยเก็บผู้เดียวมันบ่หลาย แต่ก็ยังมีพอให้เก็บอยู่ ตัวนี้เอาไปใส่แกงหน่อไม้เด้อทุกคนเด้อ ดอกบานมันก็สิเอาไปเฮ็ดเชื้อ โอ้ย น้ำลายไหล ลุงเพิ่นสิขยายเชื้อ ไว้ลาดหลายๆมันจั่งสิมีกิน เราเก็บไว้กินก็ได้ เอาไว้ต้อนพี่ต้อนน้องก็ได้เด้อทุกคนเด้อ ของกินหายากอยู่เด้อเห็ดปวก ถ้าบ่ได้อยู่นำหม้องใดที่มีป่ามีหยังก็บ่ค่อยมีดอก นอกจากว่าเราสิปลูก แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันปลูกได้ ปลูกได้ เอาเชื้อมันมาโรยหม้องใดที่มีปลวกแค่นั้นล่ะทุกคน เราก็สิได้กินเห็ดปวกอีหลีเด้อทุกคน อันนี้ก็เอาเชื้อมันมาอันนี้คือกัน เพราะว่าแต่ก่อนเพิ่นเฮ็ดนาเพิ่นก็สิใช้ยาแหน่ แต่ว่าพอมาอยู่ก็บ่ได้ใช้ ก็ใช้เวลาโดนเติบอยู่ดอก สามสี่ปีพู้นล่ะเพื่อขี้ดินเพิ่นสิ สมบูรณ์ มันมีเทิงปุ๋ย ใบไม้ต้นไม้ใบไม้ แล้วก็ ปุ๋ยจากสัตว์เลี้ยงเราล่ะจ้ะ เฮ็ดให้ ดินมันอุดมสมบูรณ์เด้อจ้ะทุกคนเด้อ แต่ก่อนหม้องนี้ก็เป็ดแล้วมานอน มีแต่ขี้เป็ดแล้วหม้องนี้ เพิ่นมานอนขอบสระแต่ก่อน อืมก็ยังมีพอได้อยู่เด้อทุกคนมื้อที่สามแล้วเด้อนี่ มื้อที่สาม พอได้ใส่แกงอยู่จ้ะ พอได้อยู่เก็บหม้องเก่าหั่นล่ะ อืมอยู่ในต้นเพกานี่ก็มีอยู่ อืมเบิ่งออกในหากแท้ๆเด้นี่ แสดงว่าเพิ่นก็ชอบขึ้นในต้นเพกาคือกันเดะนี่ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนเด้อค่ะ ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าฝนตกแรงแล้วป้าเข้าบ้านก่อนเด้อจ้าสวัสดีค่ะ